ดูถ่ายทำคลิปด้วยไหนก็มาแล้ว นี่คือ โรง อะไรวะเขาเรียกโรงอะไรวะโรงฟอร์มนะพี่เนาะโรงขุน
ไม่ลงคุ้นหรอก
โรงอะไรวะ
<laughs> โรงเรือนลบนก
โรงเรียนหลบนก
ตอนแรกไม่เขาว่าอย่างไหนนกเดียว
อ๋อนกมันมากินข้างใน นี่ฟาร์มเอเรียนและ แฟนซีตัวซุ่ม แฟนซีตัวซุ่ม นี่ให้ดูแฟนซีตัวซุ่ม yellow yellow แฟนซีตัวซุ่ม โอ้ลืมสวัสดี สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ พี่น้องทาสปลากัดทุกท่านนี่ผมเต้เบตาฮับครับ วันนี้พามาบุกฟาร์มพี่ต่ายปลาป่านะปลาไม่ปลาป่าปลาเอเลี่ยน สายไฮบริดสายไฮบริด นี่ไฮบริดแต่มี multicolor นะจ๊ะ เหลืองเหลืองเลย ให้ดูเหลืองนะเหลืองนะ โอ้เขาเลี้ยงปลาตัวอย่างก็เรียกปลาตัวควายแล้วนะเนี่ย นี่เหลืองเหลืองโอ้ยมันชัดไหมวะนี่ เหลืองเลยเหลืองชัดเจน นี่เหลืองแดง เหลืองอย่างเงี้ย ดูไว้เหลืองเหลืองอย่างเงี้ยเอาไว้ทำ multi ดี มันเป็นเหลือง เหลืองอม เรียกเหลืองแล้วเหลืองทอง เหลืองครอบอะเหลืองครอบอะ นี่ทำ multi ดีฮะ ทำ multi เบ็ดเหลืองดีอย่างเงี้ย นี่ Red copper gold Black Star Black Star แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเอเลี่ยนนะ อะไรพี่อู้ถังน้ำหมักอะเนี่ย
ฮะ
นี่ดูถังน้ำหมักเขาโอ้พี่ใส่กี่กระสอบวะเนี่ย
กระสอบเดียว
กระสอบเดียวถังหนึ่งเลยนะ
สอบมันอะ สอบ กระสอบอะไรนะ
กระสอบข้าวเนี่ย
สอบปุ๋ยอ่ะ
กระสอบปุ๋ยเนี่ยถังหนึ่งเลยพี่หมักกี่มันนะ
อันนี้มัน4 วันหรอมั้ง
นี่พี่หมักแบบนี้นะ
ปกติมันต้องมักสัก15 วัน
จริงเหรอ ใบไม่เน่าเหรอ
เน่าช่างมันดิก็สารเทนนินมันออก15 วันอะ เต็มที่
นี่สูตรหมักน้ำหมักด้วยนี่เห็นไหมเรามาล้วงสูตรหมักเฮ้ยพี่รามอยู่ไหมวะ พี่รามอยู่บ้านไหมวะ
อืม
แวะไปหาพี่รามเลยนะ นี่
อันนี้ น้ำสองอ่ะนี่
อ๋อนี่น้ำสอง
น้ำหนึ่งอยู่นะน้ำพืชหนึ่ง
ถ้าเราไม่หมักอ่ะใช้ในใบเลยใช้ใบเลยไม่ได้เหรอ
ก็ได้นะแต่ว่ามันเกะกะลูกตาใบมัน
อ๋อ หมักใส่อะไรบ้างพี่ไหนบอกสูตรเด็กน้อยหน่อยสูตรวัยรุ่นมือใหม่หน่อยเนอะ
ก็น้ำบ่อเพียวๆนี่
อ๋อน้ำกับใบหูกวาง
ใช่
ไม่ต้องใส่เหี้ยอะไรเลย
ไม่ต้อง
เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องไปใส่เยอะ ใช้ได้เหมือนกัน นี่
ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้
แต่ผม
แต่น้ำแรกอ่ะ ที่มักทิ้งไว้2 วันอ่ะเอาเมือกมันออก
น้ำเข้มปัดเลยอะ แล้วทำไมต้องแยกใส่ถังอะพี่ขายนะ
จะเอาน้ำสาม
อ๋อ
อันนี้มัน5 วันนะ
หมักนานขนาดนั้นเลยนะ
สารเทนินออกสูงสุด15 วัน
อ่ะฟังไว้ นี่ สารเทนินออกสูงสุด15 วัน คือมึงหมักไปเลยทิ้งไปเลย2 อาทิตย์
แต่ถ้าอยาก งั้นจริงๆคือ ภายครึ่งชั่วโมงต้ม
เออผมชอบต้มแม่งเร็วดิ เฮียแล้วแม่งสะอาดด้วยสะอาดกว่าไหม
พอกัน
เอาก็ต้มมันได้ความร้อนไง
ฮะ
ต้มมันได้ความร้อน
ก็ใช่ส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่เคยต้มอ่ะ ก็ทำอย่างนี้มาตลอด
ผมชอบต้มเพราะว่ามันเร็ว ดูตอนนี้เอเลี่ยน ประกวดหมด มาเลล็อก พาไปดู นี่มาเลเอาแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย มาเลปิดไปแล้ว มาเล ปิดไป5 ตัวมั้ง ก็จะมาคัดเอเลี่ยนไปสักหน่อยนะ เอามึงเห็นกูไหมเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ อย่าไอ้ยังมันเล่นไม้ไม่ดีนะยังเล่นไม่ดีนะถ้าเล่น สู้อยู่สู้อยู่ เอาไงพ่อหนุ่มอ่ะนี่ดีกว่า นี่ดีกว่านี่ไม่เคยเล่นนิ้วไงชินปากกา นี่ลงมาลงมา ลงมา คลิปนี้เราพามาดูมาเยี่ยมเยือนฟาร์มเอเรียนไฮบริดแอบมาเอาสูตรความลับ นี่คือหางยังเปิดไม่หมดนะนี่ ยังไล่เครื่องไม่หมดนะนี่ พาไปดูตู้ไล่เครื่องแก สำหรับไล่เครื่องปลาเลยนะบางทีแกก็ไล่ในเหลี่ยมนะ ก็ไล่ในกระมังก็มี ดูตู้ไล่เครื่องนะ นะ <laughs> เย็ดเค ตู้โคตรใจ ไล่เครื่องปลาได้ ตู้นี้เนาะพี่ไล่เครื่องปลาดีเนาะ
ใช่
นี่ ปลาลงให้มันว่ายฝับฝับฝับ นี่อะไรพี่ปิดไว้ทำไมเนี่ย
ก็ตัวไรเครื่องอะไร
อ๋อนี่ก็ตู้ไล่เครื่องหมดเลย
ไอ้การยุงลงไปไข่เพิ่งเปลี่ยนน้ำวัน
นี่ ตู้ไล่เครื่องแกนะนี่คือ เพาะ นี่เพาะเนาะ อันนี้บ่อซีเมนต์เพาะ บ่อเพาะ แล้วก็ไปใส่พวกนู่นอนุบาล พวกซีเมนต์ รองปูนเขาเรียกรองปูนเนาะ นี่ไหนๆมาทำคลิปซะเลย นี่ก็เป็นพวกเอเลี่ยนตัวโชว์ ทั่วไป นะจ๊ะ
เอาอะไรว่าลืมจ้ะ
สรุปตัวไหนประกวดเนี่ยคัดมาดูคัดมาถ่ายดู
ไม่ใช่ไหม
ถ่ายวันนี้นะ พอดีลูกค้าสั่ง
โอเค
จริงเขาสั่งหลายวันแล้วสั่งเป็นเดือนแล้วพี่ เขาบอกว่าตังค์ผมจะหมดแล้วนะพี่ว่ะ ก็ มาสั้นๆไม่มีอะไรมากก็มี อะไรเครื่องนะให้ดู ถังฟอร์มแล้วก็ คนได้เปรียบอ่ะพื้นที่เยอะ ดูไปดูเอาโอ่งไรแดงไหมแกทำไรแดงไปพาไปดูโอ่งไรแดง
อยู่ป่า
ตรงไหน
ข้างนอก
อะไรแล้วนี่ล่ะ
นะ
โอ่งนั่นล่ะ
โอ่งนั้นไม่มีอะไรแล้ว
เนี่ย
เหลือแต่ ปลาบางบ่อ
โอ้ไรแดงในกระมังนู้นใช่ไหม
มีสองโอ่งกับกะละมัง
กระมัง เฮ้ยพาไปดูแกทำไรแดง แกไม่ใช่ไรแดงมาโคนะแกใช้ไรแดงสยามนี่แหละนะ แสดงตัก อะไรวะ ตักตามธรรมชาตินี่แหละ แล้วก็เอามาเลี้ยงทำไรแดงนี่อยากได้สูตรไรแดง เดี๋ยวแอบขอให้ นี่ แอบขอให้แอบขอให้ นี่น้ำเขียว โอ้เขียวจริงๆ อ่ะเห็นอันแรกแล้วนี่ ปูนขาวแล้วหนึ่ง มีปูนขาวน้ำเขียวเขียวจัดเลย นี่ดูไว้น้ำเขียว น้ำเขียวที่ดีนะ เนี่ย เอานิ้วจุ่มไปเนี่ยเราจะไม่เห็นนิ้วตัวเองในน้ำนะ บางคนบอกว่าน้ำเขียวผมเขียวแล้วนะแต่มันต้องเขียวแบบเขียวมรกตนะอย่างเงี้ยนะ ถึงจะให้ไรแดงกินได้บางคนทักมาถามพี่ทำไม ไรแดงผมไม่บูมไอ้เหี้ยน้ำเขียวมึงไม่เขียวอ่ะมึงเขียวเขียวแบบน้อยๆเงี้ยไม่ได้นะ มันต้องเขียวแบบอย่างนี้เลยนะ เขาเรียกอะไรเขียวมรกตพวกนี้เป็นบ่อน้ำเขียวหมดเลยนะ เนี่ย เขียวแบบ มึงจุ่มไปเนี่ยมึงไม่เห็นนิ้วตัวเองเลยเนี่ยฮะ นี่ใช้ได้ แกใช้ อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ ลำ หาปลาดุก นี่ ในโอ่งแต่เวลาไรแดงจะอยู่สองโอ่งนี่น้ำเขียวมาไว้เติม เนี่ยดูเขาทำน้ำเขียวเลี้ยงไรแดงดู เดี๋ยวเห็นชัดไหม นี่ ดูไว้ดูไว้ พี่ใช้อะไรวะลำเนาะ
ละเอียด
ลำละเอียดแล้วก็ปูนขาวใช่ไหม
มีปูนขาวแล้วก็ยูเรีย
แล้วก็ยูเรีย ส่วนผสมเหรอพี่แล้วแต่น้ำหนักมือนะ
ใช่
แล้วแต่หน้ามือด้วย <laughs> ส่วนผสมก็ประมาณสัก กระมังอย่างเงี้ยนะพี่
ประมาณนั้นเหรอ น้ำนั่นยูเรียสักสองช้อนสามช้อน
ยูเรีย3ช้อน
ปูนขาวช้อนหนึ่ง
ปูนขาวช้อนหนึ่ง
ถ้าลำจะใส่เลยก็ประมาณ4ช้อน
ลำ4ช้อนช้อนโต๊ะใช่ไหม
ช้อนปูน
ช้อนโต๊ะ นี่ฮะจดสูตรไป
ถ้า ไม่เอางั้นก็มักทิ้งไว้อย่างนั้นในถังอะ โลนึงต่อถัง
ไอ
โล2 โลก็ได้
อะไรโลนึง ลำอ่ะ
ลำ
หมักไว้ในถังนั้นนะ
มักจนลืมไปงั้นน่ะ
ถังเนี่ยนะ
ถัง20 ลิตรนะข้างนอกน่ะ
อ๋อถัง20 ลิตร
วาง
คือใส่น้ำใส่อะไรก็หมักไว้ทิ้งไปเลย อ๋อ นานไปไหมพี่เอาแบบสำเร็จรูปเร็วๆอ่ะ
ก็นั่นแหละสำเร็จรูปแบบดีๆเลย
แบบนั้นแหละ โอเค
ถ้าเอาใช่ตอนนั้นก็คือมันก็ต้องมารอ เอากากออก แต่ถ้าเรามักเนี่ยคือเอาหน้ามันใส่อย่างเดียวเลย
หาส่องเฮ้ย ตัวนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย ตัวที่หยิบมาเมื่อกี้บอกว่า
คนละตัว
นี่ตัวผู้ มันวิ่งส้มนะ
นะ
เนี่ยพี่ลองไปเอาเข้าเหลืองพี่เชื่อผม ถ้ามันวิ่งส้มแบบเนี้ยเอาเข้าเหลืองแม่งสวย เหลืองหรือดำก็ได้
อันนั้นนีโม่ตีเขาหมก
โมมุกโมมุก นี่ ให้ดูคร่าวๆอุ้ยคลิปนี้10 นาทีแล้วไปแล้วเรามา สั้นๆเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์สดกันดีกว่า มีอะไรจะถามก็ไปถามในไลฟ์นะครับ เดี๋ยวส่งปลาให้ลูกค้าดูก่อนพอดีลูกค้าสั่งเอเรียนมาเอเรียนมา แต่ตัวประกวด
ไว้
เดี๋ยวพี่ถ่ายผมเอ้ยตัวนี้ ไอ้เชี่ยหน้ากาก
นะเราจะเห็นอีก
หน้ากาก โอเคลาด้วยเจ้าหน้ากากเสร็จผมเลยตัวนี้
มีตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับไปแล้วครับกดไลค์กดแชร์ได้ล่ะ